ทางไป Gotthard นะครับ ทางที่สอง อันนี้เราจะขับไปเองนะครับ เราจะไม่ขึ้นเรือนะ ให้เราเริ่มต้นที่เมืองเครโมล่านะครับ ใครยังไม่มีให้ไปซื้อก่อนนะครับ เมืองนี้นะ เครโมล่า จากนั้นวาร์ปมาที่เมืองนะครับ รับงานที่ไปเมืองนี้นะ ไอโรโรนะครับ อาริโรโร เดี๋ยวหาพ่วงที่มันดีๆนะครับ อ่ะ พวกนี้ จากนั้นเราก็ไปรับพ่วงนะครับ ตาม จี พี เอส พ่วงมันจะอยู่ตรงข้ามเรา นู่นนะครับ เราจะออกซ้ายนะต่อไปเราจะเลี้ยวขวา พอรับพ่วงเสร็จนะครับ เราจะออกขวาตาม จี พี เอส นะครับแต่ทีนี้ จี พี เอส เนี่ยมันจะตรงไปใช่ไหม เส้นสีแดงมันตรงไปนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ตรงป้ายนี้นะ ตอนนี้เราไม่สนใจ จี พี เอส แล้วนะครับทีนี้จุดสังเกตต่อไปคือเสาหินนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเรา ให้เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องไปสนใจ จี พี เอส ว่าเรามาผิดทางนะ โอเค ถ้าเราขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอ ทางโค้งข้างหน้านะครับ ลองไป ขับกันดูนะครับ